เออจะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าไอจะบอกว่าไอเคยมีครอบครัวมาแล้ว เออแต่เราเลิกกันแล้วนะครับ
เราไอซ์บอกปีใหม่ทำไมคะ
ไอจริงใจกับปีใหม่นะ เลยอยากบอกให้รู้ไว้ก่อน แต่ถ้าปีใหม่ไม่โอเค
ปีใหม่ไม่ซีเรียสเรื่องพวกนั้นหรอกค่ะ ถ้าเราคบกันมันก็เป็นเรื่องของเราสองคน
จริงนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ไม่คิดมากเรื่องอดีตของไอซ์
ดีแล้วล่ะค่ะที่ไอซ์บอกปีใหม่ก่อน เห็นไอซ์จริงใจแบบนี้ปีใหม่ก็เข้าใจค่ะ
เป็นไงบ้างพึ่ง ร้านนี้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ดีนะมาเปิดแถวเนี้ยจะได้มีร้านอร่อยๆกิน
อ่ะ อร่อยก็กินเยอะๆนะ ใช่ไหมครับลูก ต้องให้แม่กินเยอะๆเนาะ จะได้มีแรงเลี้ยงหนู
แล้วนี่ไอจะกลับมานอนบ้านวันไหนบ้างคะ
ช่วงนี้น่าจะไม่ได้เลยนะสิ ที่บริษัทอะงานยุ่งมาก ไอเช่าคอนโดไว้แถวนั้นอะน่าจะสะดวกกว่า ยังไงจะหาเวลามากินข้าวด้วยนะ
ก็ได้ค่ะ ไอก็พักผ่อนบ้างนะ ดูแลตัวเองดีๆ เพิ่งเป็นห่วง
ครับ ไอต้องแข็งแรงอยู่แล้วเพราะมีพึ่งกับลูกเฮียต้องดูแลนี่
ถ้างั้นก็ต้องกินเยอะๆนะ อ่ะ นี่ค่ะ
เอ้านี่มันลูกเดียวกับที่ไอให้ไปนี่
ให้คืนไปค่ะ
มีเมียสองคนแล้วมันผิดตรงไหนวะ เท่จะตาย
นี่แกไม่กลัวเมียเมียแกจับได้ได้ไงวะ
อยู่ที่ว่าจะ manage ยังไงมากกว่า มันอยู่ที่ฝีมือครับเพื่อน
อย่างมั่น แกอย่าไปสบประมาทเจ้าพ่อการรถไฟนะเว้ย สับรางเก่งเป็นบ้าเลย
เอาจริงๆนะ ฉันก็อิจฉาแกเหมือนกันว่ะ ไปหามาจากไหนวะ คนนึงก็แสนดีเป็นแม่บ้านแม่เรือน ส่วนอีกคนนึงก็บ้านรวย แถมหาเงินเก่ง แกนี่สุดๆเลยว่ะเพื่อน
ก็นั่นแหละความหมายของฉัน คนนึงเอาไว้ดูแลบ้านเลี้ยงลูก ส่วนอีกคนนึงเอาไว้หาเงินไง
ครบสูตรชายชั่ว เอ้ย ชายเท่เลยครับเพื่อน เอ้ย ชน
เอาเว้ย
จริงๆฉันก็ไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของพวกแกหรอกนะ แต่
อ๋อ ไอซ์เคยบอกฉันแล้วอะว่าเคยแต่งงาน แต่ว่าที่กลับไปน่าจะเพราะว่าเรื่องลูก
แต่ที่ฉันเห็นอะไม่เหมือนคนหย่ากันเลยนะ
แกคิดมากเกินไปหรือเปล่า ฉันอยู่กับเขาทุกวัน นอนด้วยกันทุกคืน ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
แล้วแกรู้หรือเปล่าล่ะที่เขาไปกินข้าวด้วยกัน
เขาก็อาจจะแค่แวะไป หรือว่าบังเอิญเจอก็ได้มั้ง
ไม่ต้องมาแก้ตัวแทนเขาเลย เอาจริงๆ เขาบอกว่าหย่าแล้ว แกก็เชื่อเหรอ
โอ้ยแป้งลำพังงานฉันน่ะแค่นี้ก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว ไม่มีเวลาไปจับผิดเขาหรอก
ไม่ต้องถึงกับจับผิดหรอก เอาง่ายๆนะ แกเคยเห็นใบหย่าของเขายัง
อืม นั่นสิ ยังไม่เคยเห็นเลยอะ
กลับมาแล้วค่ะที่รัก วันนี้งานที่บริษัทยุ่งมากเลยอะ
หรอคะ มีอะไรให้ช่วยไหม
งานนะไม่มีช่วยเป็นกำลังใจให้ก็พอแล้ว
ปากหวานนะคะเนี่ย จะเอาอะไรหรือเปล่า
อืม ไม่มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษหรอกค่ะ มีแค่โปรเจกต์ที่เสนอไปไงคะ
อืม
เมื่อไหร่ปีใหม่จะอนุมัติให้สักทีล่ะคะ
เออไอซ์ไอซ์มีใบหย่ากับแฟนเก่าไหมอะ
จะเอาไปทำไมคะ ไม่เห็นจำเป็นเลยนี่
จำเป็นสิคะ พ่อปีใหม่อยากเห็นว่าไอซ์เลิกกับแฟนเก่าจริงไหม ท่านถามมาเพราะว่าไม่กล้าเอาเงินมาให้ลงทุน
แต่ไอไม่รู้ว่าเอาไปไว้ไหนแล้วสิคะ ทำไมอ่ะ ปีใหม่ไม่เชื่อไอเหรอ
เชื่อสิคะ เราคบกันมาตั้งนาน แล้วไอซ์ก็ไม่เคยนอกลู่นอกทางด้วย
ไหนบอกว่าตอนแรกไม่ซีเรียสเรื่องนี้ไง
แต่คุณพ่อเขาอยากเห็นจริงๆนี่คะ ไอซ์ก็ลองหาให้ดูหน่อยได้ไหม
อืม เดี๋ยวไอจะลองหาดูนะ
ไม่แน่นะ ปีใหม่อาจจะบอกให้คุณพ่อใส่ชื่อไอซ์ลงเป็นหุ้นส่วนได้ด้วยเลย
แต่จริงๆไอแค่อยากให้งานผ่านเร็วๆ จะได้ขยายธุรกิจปีใหม่ไงคะ
ขอบคุณนะคะไอซ์
แบบนี้สบายใจขึ้นไหม
สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วถ้าปีใหม่เอาไปให้พ่อดู แบบเนี้ยท่านจะให้เงินมาลงทุนใช่ไหมคะ
จริงๆ คุณพ่อพูดเรื่องงานแต่งของเราด้วยนะคะ
เออ ไอว่ามันเร็วไปอ่ะ ไออยากสร้างฐานะให้มั่นคงก่อน
แต่คุยกันไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนี่คะ
อยู่กันไปแบบนี้ก็มีความสุขไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่ แต่ปีใหม่ก็อยากแต่งงานให้มันถูกต้อง ไอไม่อยากแต่งงานกับปีใหม่หรอ
ไม่ใช่แบบนั้น เอาไว้ไอมีเวลาจะเข้าไปคุยกับท่านนะ แต่ไม่รับปากนะว่าเมื่อไหร่
ฮะใบหย่าปลอม แล้วก็
เบาๆดิวะ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินหมด
นี่แกเอาจริงเหรอวะไอ้ แบบนี้มันผิดกฎหมายนะเว้ย
ก็ไม่ได้ใช้อะไรนี่หว่า แค่เอาไปยืนยันกับพ่อเขาเฉย
แล้วแบบเนี้ยเรื่องมันจะไม่เลยเถิดไปใหญ่เลยเหรอวะ
นั่นดิ แกเริ่มผูกจนมันพันกันไม่มีทางแก้แล้วนะเว้ย
ๆทำยังไงได้วะ นั่นมันคืออนาคตของฉันด้วย เงินอีกไม่รู้ต้นเท่าไหร่
จากที่คิดว่าอยากจะมีโลกสองใบเหมือนแก ตอนนี้ฉันเริ่มไม่อยากมีแล้วว่ะ
แกต้องคิดดีๆนะเว้ย ถ้าไม่ฉลาดพอเนี่ยหาทางลงยากเลยนะ
โอ้ยจะป๊อตอะไรกันนักหนาวะ คนเราก็ต้องหัดมีแผนกันบ้างดิ
เออ แต่ก็ขอให้รอดตลอดไปแล้วกัน ชนแก้ว
มามามา ชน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 
แป้ง แกว่ามันแปลกๆปะ
แปลกยังไงอะเขาก็เอาใบหย่ามาให้แกดูแล้วนี่ไง
แกจะเชื่อง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
อะไรเนี่ย ตอนฉันไม่เชื่อ แกกลับเชื่อ แต่พอท่านจะเชื่อ แกกลับไม่เชื่อเนี่ยนะ
ไอใบหย่าเนี่ยฉันไม่ได้ติดอะไร แต่พอฉันพูดเรื่องแต่งงานนะ เขาดูบ่ายเบี่ยงแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
มานั่งจับผิดอะไรให้เสียเวลาล่ะ ไปหาเมียเขาเลยไหม จะได้จบจบ
พวกคุณอยากคุยกับฉันมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเพิ่งเป็นภรรยาเก่าของไอซ์หรือเปล่าคะ
ภรรยาเก่า หมายถึงอะไรอะคะ
พอดีไอเขาบอกกับฉันว่าเขาหย่ากับคุณแล้วอะค่ะ นี่ใบหย่า
นี่มันอะไรอะ ฉันไม่เคยเซ็นอะไรแบบนี้เลยนะคะ
แน่ใจนะคะว่าไม่เคยเซ็น
ฉันยังมีใบทะเบียนสมรสอยู่นะคะ แล้วฉันไม่เคยเซ็นหย่า แล้วทุกวันนี้เขาก็ดูแลฉันกับลูกอย่างดี
แต่เขาอยู่กินกับฉันตลอด คุณไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอคะ
นี่มันอะไรกันอ่ะ ใครเอาของฉันมาใส่ลังไว้แบบนี้
ฉันเอง ต่อไปเนี้ย ห้องนี้ฉันก็จะเข้ามานั่งแทน
หมายความว่าไงอะปีใหม่
ฉันรู้ความจริงหมดละ ถึงขั้นทำใบหย่าปลอมเลยเหรอ ทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
ปีใหม่ เรื่องนี้ไออธิบายได้นะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ เมียไอซ์อะเล่าให้ฉันฟังหมดละ
นี่ปีใหม่ไปเจอพึ่งมาเหรอ
ใช่ คุยมาหมดแล้วค่ะ
อย่าไปเชื่อพึ่งนะ พึ่งเขาหลอกปีใหม่ เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
ไอนั่นแหละเลิกหลอกคนอื่นสักที แล้วออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ไอสร้างที่นี่มากับมือ จะไล่กันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
สร้างอะไร ที่นี่เป็นของฉันตั้งแต่แรก อย่าทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหน่อยเลย อย่าลืมสิว่าไอก็ไม่ต่างอะไรจากพนักงานคนหนึ่ง
แต่ไอทำงานที่นี่มาตลอด จะมาบ่นเพราะเรื่องแบบนี้มันมากเกินไปหรือเปล่า
งั้นก็ได้ แต่ไอต้องเป็นพนักงานธรรมดาทั่วไปแล้วค่อยไต่เต้าขึ้นมา ไม่ใช่เป็น ซี อี โอ เหมือนทุกวันนี้เพราะว่าเป็นแฟนฉัน
ไอว่าปีใหม่ใจเย็นเราค่อยคุยกันดีกว่า ใจร้อนแบบเนี้ยคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก นี่มันอะไรอะพึ่ง
ก็ใบหย่าไง
นี่เพิ่งโดนเขาหลอกมาไม่รู้ตัวหรือไงอะ
เขาที่ว่าจะใครซะอีกล่ะถ้าไม่ใช่ไอ้อะ
พึ่งไออธิบายได้
พอเหอะถ้าไอต้องลำบากไปทำใบหย่าปลอมแบบนั้นอะนี่ไงใบหย่าจริงฉันเซ็นให้เรียบร้อยแล้ว
เออเซ็นมาได้ก็ดีจะได้ไม่ต้องไปทำของปลอม อุตส่าห์หาเงินมาให้ใช้ทั้งแม่ทั้งลูกอดทนนิดหน่อยไม่ได้หรือไง
ถ้าต้องอดทนแบบนี้เราเลิกกันดีกว่าใครจะทนให้สามีตัวเองมีสองบ้านสามบ้านได้ล่ะ
เออไปก็ได้วะจะได้เอาใบหย่าจริงไปให้ปีใหม่แล้วก็ไม่ต้องเลี้ยงแกกับลูกให้เหนื่อยเปล่า ปีใหม่คะ ไอเอาใบหย่าตัวจริงมาให้แล้วเนี่ยเพิ่งเซ็นมาเลยนะคะ จริงๆนะไอจดทะเบียนสมรสกับปีใหม่ได้แล้วให้โอกาสไอเถอะนะ
ไอมาถึงนี่ก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้ไม่ต้องไปตาม
ไอกลับมาหาปีใหม่แล้วให้โอกาสไอนะคะ
คุณตำรวจคะ จับเขาไปเลยค่ะ
นี่มันอะไรกันนะปีใหม่เอาตำรวจมาจับไอทำไม
ฉันมีหลักฐานการยักยอกเงินของบริษัทฉัน ไม่ไปตามถึงบ้านก็ดีแค่ไหนละ
ปล่อยนะฉันจะฟ้องแกให้หมด
ไปครับ
ปล่อยนะเว้ยบอกให้ปล่อยไงปล่อย